ปล่อยปล่อยไปปล่อย
ปล่อยเพลงแล้ว
teaser ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรักร้าย
<chuckles>
เห็น
ดีมากเลยค่ะ
เห็นบอกพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอมัน
คือที่จริงคือมันเป็นละครที่มันมีเหมือนความลับเยอะมากค่ะในนั้นแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นรักใครเป็นร้าย
อืม
มันก็มันก็เลยชื่อเรื่องว่ารักแร้ค่ะ
อืม รักร้าย
รักร้ายค่ะเออรอให้แม่แก้
เออ โอเค
เอ อแต่ก็ยังถ่ายกันอยู่เลยใช่ไหมไม่เออ
อืมค่ะ ใช่ค่ะเหลืออีกประมาณสิบกว่าคิวค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่เพราะต้องรีบปิดก่อนเพราะนักแสดงจองตั๋วเที่ยวกันหมดแล้ว
อ่าถ่ายไปออนไปเหรอ
ต้องต้องต้องรีบปิดถ่ายไปออนไปนิดนึงค่ะใช่แต่ว่าเราก็แบบ
เออเออ
เราถ่ายมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะคือตอนนี้ก็เหมือนแบบตัดไปด้วยแล้วก็ดูตอนไหนแล้วยังรู้สึกว่าแบบเอ่อถ่ายเพิ่มแก้ตรงไหนได้บ้างก็ตอนนี้ก็มีการถ่ายเพิ่มมีเวลาปั้นกับมันให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า เออ
ไม่ไม่เร่งถึงขั้นนั้นค่ะ เพราะว่าแบบหืมหมดเพราะถ่ายกันมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
อืมจริงๆนักแสดงรู้กันไหมคะว่าแบบทิศทางผู้กำกับเขาตัดเป็นทางไหนหรือว่าแม้แต่นักแสดงเองเขาก็เก็บเป็นความลับหรือยังไง
เขาบอกให้ทุกคนเก็บเป็นความลับค่ะ ใช่เขาบอกให้เหมือนตัวดาวิเองตัวทุกคนอ่ะห้ามพูดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ๋อ เออ
คือที่จริงแล้วอะค่ะมันเหมือนที่เราไม่พูดไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะเราอยากให้คนดูสนุก
อ่า
เราอยากให้คนดูสนุกว่าแบบให้ลุ้นว่าตอนต่อไปใครมันจะทำอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้ารู้ไปหมดแล้วหรือว่ารู้ตอนจบของเรื่องรู้ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่ไม่ลุ้นไม่สนุกไงเหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีเราก็แบบเราก็ไม่อยากให้เพื่อนมา
อืมอืมอืม
spoil ถูกไหมใช่ค่ะเราเป็นบทของพี่เจี๊ยบค่ะ
เออเออ
ซึ่งแบบสารตั้งต้นของเรื่องนี้เลยคือดาวิอยากเล่นกับพี่เจี๊ยบบทพี่เจี๊ยบ
อ่า
ดาวิอยากอยากเจอบทพี่เจี๊ยบสักครั้ง แล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็จัดให้ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เล่นบทพี่เจี๊ยบสักครั้งอ่ะ
มันมันแซ่บสมใจดาวีไหมคะ
คือจากคนที่ติดตามละครหรือบทหลาย ๆ เรื่องของพี่เจี๊ยบอะค่ะสาแก่ใจนะสาแก่ใจคือเหมือนแบบเราเป็นนางเอกที่เราโดนกระทำมาแล้วเราแบบ
อืม
เราไม่เคยได้อาวันทองได้ถีบอกครั้งเดียว
เออเออเออ
วันทองได้ถีบอกครั้งเดียวมันแบบ
มันอัดอั้น
ใช่
อืม
ดังนั้นเรื่องเนี้ยค่ะ
เออแสดงว่าสู้คนแหละเรื่องเนี้ยสู้คน
ดาวีจะไม่ยอมคนอีกต่อไป
เออดาวิจะไม่ใช่เหยื่อของ
ได้ไหมดาวีพูดได้ไหม
spoil ไม่ได้รู้ว่าเธอคันปากอยากพูด
ดาวิจะไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปใช่ไหม
ดาวีออกกำลังกายอยู่
อ่าอ่ะเดี๋ยวให้ไปรอดูวันไหนฮะน้องน้องใหม่
อ๋อวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ยี่สิบ เดือนเดือนมีนานี้นะคะ ฝากด้วยนะคะกับละครรักร้ายทางช่องวันนะคะ เดี๋ยวก็มาดูไปพร้อมกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับละครเรื่องนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เออ เรื่องนี้คนจะไม่เกลียดเราจะไม่ใช่นางเอกที่คนเกลียดเนาะ
ลองดูค่ะ
จะไม่
ลองดู
แต่ก็ไม่น่าสงสาร
ลองดู
ไม่อันนี้ขี้เกียจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หลุดเลย
ช่องวันมาบอกหน่อยเร็วช่องวันอยู่ไหน
<chuckles>
ช่องวันมาค่ะ
เออ
ได้ข่าวได้ข่าวว่า พี อาร์ มาสัมภาษณ์ตัดอะไรก็ไม่ได้เลย
เออ ได้แค่นั้นนะเดี๋ยว spoil อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
มาถึงตำแหน่งใหม่ของเราบ้าง คุณสามีแห่งชาติเป็น daddy แบบ
ทรงผม
สาวๆแบบโอ้โหคลั่งรักพี่ใหม่กันไม่ไหว
Daddy ครับ
ติดใจหรือยังไงคะกับลุคผมสั้นหรือยังไงน้องใหม่
คือดาวิอ่ะบอกไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยว่าดาวิตัดผมเมื่อกลางปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
แบบไม่มีใครรู้หรือว่ารู้ค่ะ
เออ ตัดผมสั้นใช่ไหมตอน
คือตัดไปแล้ว
มีตัดรอบหนึ่งใช่ไหม
นั้นอ่า
นั่นแหละตัดตัดตอนกลางปีที่แล้วเลยค่ะแล้วก็แบบพยายามใช้ชีวิตคือตัดผมเพราะว่ารับโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งไว้ค่ะ
เออเออ เออ
แล้วใหม่ก็ตัดสั้นแบบสั้นเลยค่ะแบบข้างหลังสั้นไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ใหม่ก็แบบใช้ชีวิตด้วยการติดติดวิกตลอดอะใส่
อืมอืม อ๋อ
hair ตลอดแล้วก็แบบไม่บอกใครอะค่ะแต่มันเริ่มทนไม่ไหวแล้วมันก็แบบก็เลยแบบไม่เป็นไรให้คนรู้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการตัดผมเพื่อที่จะถ่ายซีรีส์
เออ
Netflix เรื่องนี้ค่ะ
อ่า
ทำไมถึงยอมลงทุนหั่นผมอันยาวสลวยของเรา
มันมันมันเหมือนแบบมันมันถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตที่มันเหมือนแบบเราอยากทำอะไรสักอย่างอยากทำอะไรสักอย่างแล้วอะมันเหมือนแบบเราเบื่อตัวตนเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเราเบื่อเราเราเห็นตัวเองแล้วเราแบบเอออยากเอาสิ่งนี้ออกไปอะอยาก
อืม อืมอืม อ่า
อยากตัดผมแล้วก็ที่
ไม่เสียดายใช่ไหมตอน
ใช่ค่ะใหม่
เออ
ตอนจังหวะ
ค่ะ
เออ
ไม่ไม่เสีย
ดีเลยค่ะพอใหม่ก็รู้สึกว่าเวลาใหม่เข้าไปในกองเข้าไปในฉากใช่ปะคะใหม่ก็จะรู้สึกแบบ
ใช่ค่ะใหม่ดาวิกา
เราเป็นตัวละครนั้นไปเลย
แล้วสำหรับงาน
เออ
อืม
อื่นๆที่เราจะต้องต่อตลอดเวลา มันสร้างความลำบาก
ร้อนมากคันมากเลยค่ะแต่แบบมันก็คุ้มค่าที่เราได้แบบได้ลองลงทุนลองทำอะไรกับโปรเจกต์โปรเจกต์นั้นก็คือเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ใหม่ผอมก็เรื่องเนี้ยค่ะเรื่องเดียวกัน
อืม เออเรื่องนี้คือสุดสุดมากคือเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเพื่อเรื่องนี้เลย
อืมใช่ค่ะเรื่องนี้ก็คือโดนโดนว่าผอมแบบผอมไปหรืออะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็คือเพราะทำเพื่อโปรเจกต์เนี้ยเลย
จริงๆทำไมมันต้องผอมขนาดนั้นสำหรับโปรเจกต์เนี้ยทำไมต้องผอม
เออ
คือหนูว่ามัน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 คงเครียดมากจริงๆอ่ะมันมันเครียดมากเลยค่ะมันเครียดมากเลยด้วยด้วยด้วยกับผู้กำกับก็คือเราอินมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ร่วมกับการที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ใช่ใหม่ดาวิกาเลยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรากลายไปลองใช้ชีวิตแบบแบบตัวนั้นดูอะไรเงี้ยคิดแบบเขาทำอะไรแบบเขาดูอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ผอมซูบแบบไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อ
ผู้กำกับขอไหมใหม่ตอนนั้นนะคือแบบอยากให้
อืม เหมือนผู้กำกับไม่ได้ขอเลยนะคะ
ไม่ได้ขอแต่เราอยากอยากเปลี่ยน
แต่มัน
น้องใหม่
เอง
แบบมันเหมือนแบบมันมันมันไปของมันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วค่ะไม่มีอะไรเลย
ดีไซน์เอง แสดงว่า แสดงว่า character คือออกมาชีวิตประจำวันเราด้วยเหรอตอนนั้นน่ะ
อืมๆค่ะ
แล้วใหม่ออกไปเจอคนปกติไหมลูกตอนนั้นหรือว่าเก็บตัว
เอ่อ ค่ะ ก็คือออกไปเจอคนนะคะ แต่คนก็จะไม่ค่อยชอบเจอใหม่ช่วงนั้นเท่าไร
เออ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถาม ถามพี่เก้า ได้
เออ
พี่เก้าจะไม่ชอบเจอใหม่ตอนนั้นเลยอะ เพราะตาใหม่เปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ถ้าแล้วใหม่ไม่อึดอัด
อืม
ประมาณนั้น
ตัวเองเหรอเพราะว่าทั้งที่ก่อนหน้านี้เราเป๊ะมากเราอย่างเงี้ย
มากค่ะ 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 แต่แบบ คือพอจบ แต่ใหม่ คือถ้าไม่จบ project ใหม่อะ ใหม่ปล่อยเขาไปไม่ได้ค่ะ ใหม่ปล่อยคาแรกเตอร์ไปไม่ได้
อืม
ใหม่ก็ต้องจบก่อน แล้วใหม่ถึงจะปล่อยเขาไป
อืม
แล้วใหม่ก็ค่อยไปหาทางรักษาเอา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มี
อืม
มีคลาสที่แบบช่วยรักษาได้เยอะเลยค่ะ
ก็คือต้องเอาตัวเอาตัวละครออกจาก
เอาตัวเองออก
ใช่ ๆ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 
ไป
แต่กระบวนการเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นยากไหม
ยากมากค่ะ พังพินาศหลายอย่างมากเลยค่ะ
อย่างเช่น
อืม
มัน มันพังหลายอย่างอะทุกคน คือถ้า การเป็นนักแสดง คือใหม่ไม่เคยทำ พอทำปุ๊บรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าสมมุติมี project ไหนอีกก็จะไม่เลือกทำแบบนี้อะค่ะ
อืม
เพราะว่ารู้ว่ามัน เออ ใช่ รู้ว่า
มันไม่ดีกับตัวเราด้วย
อืม ใช่
อืมย้อนกลับ
ใช่ ใช่ ๆ ๆ ๆ ใช่ค่ะ แต่ก็โอเคค่ะ ก็เป็นแค่ช่วงหนึ่ง ช่วงนั้นแหละของชีวิตก็ได้เรียนรู้ ก็โอเคค่ะ
ตอนนั้นรักษายังไงน้องใหม่ไปหา
อ่ะแล้วในเรื่องของสุขภาพอะ
Therapy Therapy หรือว่าหรือว่าไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือหา หานักบำบัดเลย
ใช่ค่ะ หา เอ่อ จิต จิตแพทย์จิตแพทย์ค่ะ
อา
แล้วก็ไปเข้าคลาสเพื่อให้รักตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะแล้วสุขภาพ
อืม
พวก self love สุขภาพก็คือก็ต้องมา
อะ
บิลด์ ใหม่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันซูบมาก ๆ เราก็ต้องมา บิลด์ ใหม่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็นี่เลยค่ะ ก็กินนมอัลมอนด์นะคะ GlicoAlmond Koka นะคะ
อ๋อ ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่เข้า ตอนนั้นยังไม่เข้าเลย
กินไว้ก่อนหนึ่งปีไงครบหนึ่งปีพอดีแล้ว
กินกิน มีมีโปรตีนเยอะมากค่ะ
เออ อ๋อตอนนั้นลูกค้า
เออเออ
GlicoAlmond Koka
ส่งมาให้เราลองกินก่อน
เออ
ใช่ พอ
อืม
เห็นผอมปุ๊บ ลูกค้าส่ง Glico มาเลย
อาส่งมาเลย นี่
ไม่แล้วคนรอบข้างว่าไงบ้างอย่างพี่เต๋ออย่างคนที่แบบใกล้ชิดเราจริงๆอ่ะเออ
เออ
ถึงลอง ลองไปสัมภาษณ์เขาสิ
เออ
พี่เต๋อก็ไม่อยากเจอเราช่วงนั้นใช่ไหม?
ลองไปสัมภาษณ์ลองไปสัมภาษณ์เลยค่ะ
เขาเป็นไง
ถามพี่เก้าพี่ถามพี่เก้า
เออยังไงพี่เก้าอาการเป็นยังไงเล่าสิแม่
ถามพี่เก้าเลย ถามพี่เก้าถามพี่เก้า
มันน่ากลัวเบอร์ไหนคนรอบข้างเขาลงมติว่า
ตีแม่เลยอะ
ตีแม่
เฮ้ย ไม่ใช่
จริงเหรอ?
ว่าไงพี่ก้าวกินหมูกระทะต่อหน้าเหรอถึงตี
ไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ แบบเหมือนแบบสมมุติเห็นคนตายไม่รู้สึกอะไรอะไรเงี้ย
อุ้ย
อ้าว
แบบ
เห
ทำไมอ่ะ
คือแบบ
รอ?
คือแบบมันเป็น มันเป็นในเรื่องนะคะ แบบ
เออ
จริงๆ
อืม
มันเป็นแบบ
ต้องบอกแล้ว character ในเรื่องมันเป็นยังไงแล้วเนี่ย
เฮ้ย ทุกคนต้องรอดูทุกคนต้องรอดูค่ะ
ตีโจทย์ยากแล้วเนี่ย
นี่คือยังไม่เปิดตัวเลยนะเรื่องนี้
ทุกคนต้องรอดู ยังไม่เปิดตัวเงียบมากเลยค่ะ
อืม
ไม่งั้น
ไม่รู้จะ จะออนหรือเปล่า
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำไหม
คุ้มค่ามากค่ะสักครั้งหนึ่งในอาชีพนักแสดงอะค่ะ
อืม
การที่เราถอด
อืม
ถอดร่างเนี้ยออกไปได้ หมายถึงถอดความเป็นดาราของเราออกไปได้อะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบสาแก่ใจมากเลยค่ะ
อืมแล้วมันมีคนเตือนไหมใหม่
แต่เรา
จริง ๆ วิ วิธีเนี้ย ครูการแสดงหลายคนจะไม่แนะนำให้ใช้วิธี
หรือว่า
ใช่
นี้ด้วยอะไรเงี้ย
จำเป็นต้องทำขนาด
Method มันไม่ได้เหมือน Method แต่ดาวิ ดาวิรู้สึกว่ามัน
เออ
มันคล้าย ๆ แต่ว่ามัน เราไม่ได้อยากทำอะ เรารู้ว่ามันแบบมันอาจจะยาก
เออ
มัน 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 deep เกินไป อะไรเงี้ย แต่ว่าอยู่ ๆ มันก็ อ๋อ มัน มันคงเป็นอย่างงี้แหละ อะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราก็จะไม่ทำแล้วเนาะ
อืม
ไม่ทำแล้วไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยค่ะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับ สภาพจิตใจเราไม่คุ้มกับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางเล่นแล้วคัดแล้วก็พยายามอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงดีกว่า
อืม อืม อืม
ใช่เพราะว่าเนาะพี่ก้าวเนาะ
อืม
พี่ก้าวพี่ก้าวเขาไม่ชอบเลยค่ะชวนไปดูแบบ
เออ
อืม
ไปดู playback ไปดูแบบอะไรไอ้เหมือนไปดูที่ตัดต่อเสร็จแล้วเงี้ยเขาก็ไม่ไปดู
นานๆตอนนั้นใช้ระยะเวลา
เห็นพี่ก้าวกระซิบบอกว่ามีจิกหัวลากกระชากพี่ก้าวด้วย
อุ้ย
ลาก
ไม่มี
พี่ก้าวกระซิบตอนไหนคะ
ไหวด้วยเหรอ ไม่ไม่หรือรถเคนคะถ้าพี่ไหว
<laughs> เล่นตัวเอง
ณตอนนั้นมันระยะเวลาประมาณเท่าไหร่กี่ระยะเวลาประมาณกี่เดือน
กี่เดือนที่ต้องอยู่กับสภาพ character นั้น
เออเออ
character นั้นเหรอคะประมาณสี่เดือนไหมสี่เดือนไหมคะสี่เดือนไหมแม่
โห
ประมาณกว่าจะสลัด
ประมาณสี่เดือน
แล้วเราใช้เวลาสลัดนานกี่เดือนฮะใหม่
ออกอีก
ก็มากมากกว่าที่เล่นนะเนาะประมาณใช่ค่ะ
รักษา หรอ
ก็เกือบปีเหรอ
ใหม่ใหม่ต้องกินยาตั้งแต่ตอนนั้นจน
ต้องกินยาด้วยเหรอ
จนสิ้นปี
จนเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยน่าจะต้องคุณหมอเหมือนจะให้หยุดยาแล้วค่ะ
อย่างอย่างคุณหมอ
ตอนนี้คือยังกินอยู่เหรอะฮะ
กินนะคะ
อย่างคุณหมอบอกไหมคะว่าหมายว่าแบบมันเข้า
เออ
มันคือโรคอะไร
ข่ายว่า panic หรือว่าซึมเศร้าหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย
คือหนูอุ้ยตายแล้วไม่อยากพูดเลยอะ
เออ
อุ๊ยอีกนิดเดียวจบแล้วลูก
<laughs> ไม่อยากพูดเลยอะแม่
เออ
ไม่ได้เป็นเป็นเป็น
ไม่อยากพูดเลยว่าเป็นโรคอะไรอะแต่ว่ากินยาแล้วกันค่ะ
อ่าอ่า
กินยา
ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
น่าจะ panic แล้วแหละ
ก็เออ panic อะค่ะ
มันก็คือโรคที่มันก็คือสิ่งที่เราถามตลอดว่าใหม่เคยกินหมูกระทะไหมใช่ไหมช่วงนั้นใช่ไหม
ฮะ
ช่วงที่สู้ๆกับ
เออ
ใช่ใช่ใช่
สลัด
สู้ๆรู้จักหมูกระทะไหม
ช่วงนั้นแหละค่ะช่วงนั้นแหละที่แบบโดนบอกว่าโอ๊ยทำไมหน้าแก่จังทำไมคอเหี่ยวทำไมแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วง
เออ
แต่เราพูดไม่ได้อะเนาะ
นั้นที่แบบโดนบูลลี่หนักๆมากๆโดนมากที่แบบหน้าเหมือนผีอะ
เออ
เออนอกจากรักษาสภาพจิตใจแล้วสภาพร่างกายมันมีโรคอะไรไหมที่ต้องตามมากับ character นั้น
ร่างกายเหรอคะ
ใช้เอฟเฟกต์กับร่างกายตอนนี้ต้องที่ต้องดูแล
ผอมถ้าผอมมากๆหัวใจมันจะเต้นแรงมันจะเต้นเร็วไปอะค่ะมันจะเต้นเร็วไปมันก็ต้องแบบเหมือนมันจะเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยใช่
อืม อื ม
GlicoAlmondKoka ค่ะทุกคน
อ่าอุ้ยเข้าลูกค้าได้ตลอดเวลาเลย
ช่วยค่ะโปรตีนโปรตีนค่ะไม่เดี๋ยวเดี๋ยว deep เกินไปเดี๋ยวมันจะ
เออแต่ว่าตอน
deep เกินไป
แต่ว่าแฟนแฟนอ่ะน้องใหม่บอกแฟนๆว่าคือก็ไม่ต้อง
อายุโอเคค่ะอายุโอเค
อ่ะแล้วตอนนี้เวลา
แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงใช่ไหมว่าแบบทุกอย่างดีขึ้นแล้ว
แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงดาวีค่ะก็ดาวีทำเต็มที่เพื่อโปรเจกต์นี้ค่ะแล้วก็ดาวีมีความสุขมากที่ได้ลองทำอะไรแบบนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูซีรีส์
อืม
Netflix เรื่องนี้นะคะแล้วก็แบบมีความสุขแล้วก็เห็นความทุ่มเทของดาวีกับโปรเจกต์เรื่องนี้ค่ะเพราะว่าตั้งใจมากๆแบบเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบ appreciate งานเราเยอะๆเพราะว่าแบบเราเราไม่อยากแบบทำลวกๆอะไรเงี้ยอยากให้แฟนคลับภูมิใจค่ะก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
อืม อืม
อ่ะอย่างตอนนี้ไปไหนมาไหนนี่กับพี่เต๋อใครแมนกว่ากันใครเป็น
อืม
daddy กว่ากัน
อืม
ก็ต้องใหม่ป่ะคะ
เออ หล่อกว่าอยู่แล้ว
ยังไง
ใหม่เป็น daddy อยู่แล้ว
แล้วเขาว่าไงเขาว่าไงกับลุคผมสั้นเรา
ก็นี่ใหม่บอกว่าจีบใหม่ได้เพราะว่าใหม่มีแฟนเป็นผู้ชายแล้วเหลือแฟนเป็นผู้หญิง
อ่า
ได้ขอพี่เตยแล้ว
มีไหมมีไหมสาวๆมาไหม
มี
ว่าไงบ้างยังไงบ้าง
มีจีบหนูอยู่
อ่ะแล้วทำยังไงเราคุยเหรอหรือยังไงหรือบอกพี่เต๋อ
แต่แต่เขาไม่ได้จีบแบบจริงจังไงเขาแบบจีบเล่นๆค่ะจีบเล่นๆใช่มาอืม
อ่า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  มาแอลเอิญมาหยอก
มันมี
มามาเออมาเล่นๆกับหนูแล้วหนูก็คือหนูเป็นคนชอบผู้หญิงอยู่แล้ว
อ่อนไหวไหม
อ่าอ่า
หมายถึงว่าชอบดูผู้หญิงสวยๆอยู่แล้วค่ะคือถ้าใครมาเราก็แบบ
นี
อย่างนี้เล
่
เต๋อแอบ
ยใช่
แอบหวั่นไหมพี่เต๋อแอบหวั่นเออ
ไม่ถึงว่าไม่หมายถึงว่าใหม่ไม่ได้เป็นจะไปเป็นแฟนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าใหม่แค่รู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆด้วย เป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยค่ะมีมีความรู้สึกดีๆด้วยกับเด็ก
เออ
ๆ ทุกคนอ่ะที่เป็นผู้หญิง
เออ
เพราะเขาก็น่ารักอะสมวัยกันทุกคนอะไรเงี้ยเราก็ชอบเราก็ชอบดูเด็กที่แบบ
เออ
ทุกคนที่มาทักเรา
แต่เราก็เปิดทางด้วยไง จีบได้ครับ อย่างเงี้ย
จีบได้ครับ
เออ <laughs> ติดใจเหรอ หรือยังไงกับ
<laughs>
กับการแบบว่าเป็นสาวหล่อของเราติดใจหรือไงน้องใหม่
น้องใหม่ก็ ก็ก็ที่จริงก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองหล่อค่ะ แต่มันอาจจะเพราะว่าตัวเองตัดผมสั้นด้วยมั้งมันก็เลยอาจจะดูอย่างนั้นค่ะ
เออ เออเออ
จ้าแม่มาด้วยกันไหม
ฮะ แม่อะไรคะอ๋อแม่กำลังบงการหนูอยู่อ๋อ
แม่บิว
แล้วไงต่อ
เปล่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถาม feedback ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกระแสดี
อืม
ดีขึ้นมากเลยค่ะ ดีขึ้นมากแล้วก็เอ่อสภาพจิตใจดีขึ้นมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่แบบเป็นกำลังใจแล้วก็ ทุกๆเรื่องเลย ดีขึ้นมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ใหม่ที่ขอโทษนะกับกับเรื่องดราม่าที่ยังยังมีกระแสโจมตีอยู่ทั้งที่เราพูดแล้วอะตอนนี้ขอโทษ
พี่ก้องนี่
ขอโทษเลยอะไรอย่างเงี้ยมันยังตีกลับมาอยู่
มันตีกลับอยู่
เข้าใจเลยค่ะเข้าใจจริง
พี่ก้องนี่
ๆแล้วก็ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ว่าจะขอโทษ สิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกอะหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าเรารู้ว่าเราทำผิดค่ะ แล้วก็เราก็จะขอโทษไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะว่าตอนนี้ดาวีก็แบบ create คอนเทนต์ใน YouTube ไหมคะก็พยายามจะลงแล้วก็
อืม
ก็คือจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับคุณแม่ไปแบบ
อืม
ทำพยายามทำอะไรให้มันให้มันดูเป็นไลฟ์สไตล์ของเราจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ยังไม่ทิ้ง YouTube แต่ว่าก็จะทำให้มันดีขึ้น
รอบคอบขึ้น
เพราะว่ารอบคอบขึ้น เพราะเรามีบทเรียนแล้วไงคะ แล้วเราก็รู้ว่าอะไรดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ต้องขอเหมือน ขอบคุณแล้วกันค่ะทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอโทษ ขอโทษจริง ๆ ขอโทษแบบทุกคนที่แบบถูกพาดพิงขอโทษ ขอโทษจริง ๆ จากใจเลยค่ะ
ไม่ก็มา
มีนอยจนคิดอยากจะหยุดทำไปช่วงหนึ่งเลยไหมน้องใหม่ตอนนั้น ตอนที่มันกระแสหนัก
ยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยค่ะแต่ความนอยของดาวิคือ
ๆเออ
พอดาวิสัมภาษณ์วันนั้นอะดาวิรู้สึกว่า เราต้อง เหมือนเราต้องเอาไปเป็นบทเรียนอะแล้วเราก็ต้องแก้ไขอะเราต้องไม่หยุดคือเราต้องทำให้คนเห็นว่า
อืม อืมอืม
โอเค เราพลาดแล้วอะ
อืม
เราก็ต้อง เราต้องไม่หยุดนิ่งอะเราต้อง
อืม
พัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง เพราะว่าชีวิตคนเราอะใหม่เชื่อว่ามันพลาดกันได้
อืม อืม
คนเราน่ะมันไม่มีใครที่ไม่พลาดดังนั้นแต่ว่า
อืม
เราจะเอาบทเรียนจากสิ่งที่เราพลาดอะมาแก้ไขตัวเองยังไง อันนั้นมากกว่า
อืม
มัน
ซึ่ง ก็รู้ตัวจริงๆเลยค่ะ รู้ตัวมากๆ
มันน้อยจนอยากลบเลยไหมใหม่แบบอยากลบอีคลิปอันนั้นออกไปเลยไหมอะไรเงี้ย
เออคลิปต้นฉบับที่มันเรา
ยังไม่ถึง
ดาวิอะเลือกที่จะไม่ลบ
เพราะว่าอะไรเพราะหลายคนงงว่าปิดคอมเมนต์แต่ว่าทำไมถึงไม่ลบคลิปต้นฉบับเพื่อจะตัดปัญหา
เพราะว่าคลิป
ทุกอย่าง
ก็อยู่ในทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้ว
อ๋อ
อา
มันกระจายไปแล้ว
ถึงลบไปมันก็มี
คือตอนนี้มันกระจายไปทั่ว
ยังไงมันก็อยู่ยังไงมันก็ไม่
เออ
คือคลิปมันอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าในในตัวคลิปนั้นเนี่ยมันมีคอนเทนต์ตรงอื่น
อืมอืมอืม
ที่มันมันยังมีอยู่อ่ะมันมีอย่างเช่นมันมีสิบกว่าคำถามอย่างเงี้ยมันดราม่าสองคำถามดังนั้นมันมีคำถามอื่นใหม่ก็เลยคิดว่า
อืม
อยากให้ดูตัวเต็ม
ก็เออนี่คือตัวเต็มนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ายังไงยังไงแล้วเนี่ยลบไม่ลบแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยคลิปเนี่ยมันอยู่ทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วมันถูกกระจายไปหมดแล้วค่ะอืม
อืม กระจายไปแล้ว อืม
กับเพื่อนเพื่อนสามสามมอคุยกันขนาดไหน
ใช่ คุยกันค่ะคุยกัน
เพราะวันนั้น วันนั้นมิวมิวก็ตอบไปแล้ว
tie-in น้ำดื่ม
เออพี่มิวน่ารักมากเลยอ่ะใหม่คือใหม่คุยคุยทุกคนค่ะแล้วก็ไปเจอไปเจอมิ้นท์มาล่าสุดก็เช็ค เช็คเพื่อนทุกคนอ่ะหมายหมายหมายถึงว่าเช็คเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นจากเราเราก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะคือเขาก็ คือเขาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้แบบว่ามีข่าวไม่ดีอะไรเงี้ยก็
เพื่อนเพื่อนว่ายังไง
เพื่อนน่ารักมากเลยค่ะแบบ
อืม
คือพอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเราทำให้รู้ว่า เรามองเขาน่ารักแล้วนะแต่แบบเขาน่ารักขึ้นไปอีกอืม
ยังใหม่เองรู้สึกไงบ้างที่แบบว่า เดี๋ยวนี้เออาดาราก็มักโดนขุดคลิปเก่าๆมาเป็นประเด็นตลอดเลยอะไรเงี้ยทั้งๆที่คลิปนั้นมันอาจจะไม่เกี่ยวกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ย
หมายว่าไม่มีใครชอบหรอกค่ะ ใช่แบบการขุดกันอะไรเงี้ยมันไม่มีใครชอบหรอกค่ะแล้วก็ มันไม่ได้เป็นผลดีด้วยอะค่ะ อืมจริงๆ
อย่าขุดดีกว่าเนาะ
เอออย่าเลยดีกว่าค่ะ
อย่างนี้มันทำให้ใหม่เสียความเป็นธรรมชาติไหมเพราะว่าจะทำคลิปต่อไปเพราะมันเป็นช่องที่แสดงความเป็นธรรมชาติแต่ไม่กล้าทำเดี๋ยวกลัวว่านิดนึงแตะไปเดี๋ยวเป็นดราม่า
อืม
ถ้าใครเป็นแฟนคลับดาวิก็จะรู้ว่ากว่าจะหลุดออกมาจากกรอบหมายถึงว่าหลุดออกมาแบบ
อืม
มาร่าเริงมาเป็นตัวของตัวเองได้อะมันยากมากๆเพราะแต่ก่อนนะจะเป็นคนที่ตอบคำถามพี่ๆสื่อก็จะรู้ว่าหนูจะตอบแบบ
อืม
เป็น pattern
แพทเทิร์นน่าเบื่อตอบแบบหนูหนูก็ตอบแบบ
เออ เออ
ต่อไปจะไม่ปลดล็อก
ตอบไม่ปลดตอบแบบ หรือว่ากลับไปแบบทันที เราก็คิดนะว่าแบบเออเราควรจะต้องเป็นเราเวอร์ชั่นไหนดีที่มันจะแบบดีที่สุดหรือว่าเราจะเข้าไปแบบไป
<laughs> อืม
safe zone ของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่นะวันนี้อายุเท่านี้แล้วอ่ะเลิกอายุเท่านี้แล้วหนูก็โตแล้วเนาะก็รู้สึกว่าก็เป็นตัวเองดีกว่าถ้าใคร
อืม อืม
ใครรักเราเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราเป็นอย่างนี้นะเราเป็นคนเออสนุกสนานร่าเริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่มันทำให้เราสูญเสียความมั่นใจไป
รักที่เราเป็นเรา
สูญเสียค่ะสูญเสียเหมือนกันแต่ก็ ก็ไม่อยากจะเข้าไป pattern ตอบแบบ pattern ตอบแบบ ค่ะได้ค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอะค่ะเพราะว่าแบบ ใหม่เคยตอบแบบนี้มานานมากแล้วอะเออ
เออก็เป็นตัวเองดีกว่า
ก็ใช่ไงคะ
เออ <laughs>
วันนี้เราเป็นดาวิเราไม่ได้เป็นน้องใหม่แล้วเราเป็นดาวิ
ก็เป็นใหม่ดาวิกาโฮเน่เนี่ยแหละค่ะ
นี่ เออ เป็นนางงามบ้านน้ำพราว
ยังมันมี
ที่ดาบ้านห่าง
ชบาบ้าน
ธิดาบ้านพราว
ที่ดา
พราว
ค่ะใช
มันมันมีอีกอันห่นึ่งที่พอแบบมันเป็นดราม่ามันมีคนออกมาทำนองว่าแฉแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อเราหรอกแต่คนก็โยงว่าเป็นเราเลยมาเป็นข่าวนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะก็
ต้องไป
เออได้เห็นไหมว่าแบบ
อืม
คือใหม่ก็พยายามตามในประมาณนึงค่ะแต่ใหม่อะไม่ไม่พยายามเสพเยอะเพราะรู้ว่าตัวเองอะใจก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรหรอก
อืม
ก็พยายามเสพค่ะพยายามดูพยายามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราจะได้รู้ว่าอ๋อความเป็นมาเป็นไปมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่ะไม่ไม่
ไม่ต้องติ่ง
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ต้อง
เรื่องเรื่องอะไรเรื่องคนที่ว่าเราใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ที่ออกมาแบบแฉแฉเราล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ขุดเรื่องอดีตอีกรอบหนึ่ง
คือเรื่องอดีตเหรอคือเรื่องอดีตของของใหม่เองเนี่ยนะคะ ใหม่เคลียร์ไปหมดแล้วใหม่ได้พิสูจไปหมดแล้วค่ะแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรใหม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรในตัวเองในอดีตแล้วอะ
อืม
ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันมากๆแล้วก็ไม่ได้ติดใจไม่ได้อะไรทั้งนั้นแล้วก็อยากจะขอบคุณด้วยซ้ำอยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบ เคยเข้ามาอยู่ในชีวิตของใหม่อะ
อืม
ขอบคุณที่แบบเคยเข้ามาอยู่ในชีวิตของใหม่แล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ใหม่ได้มีวันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ทุกๆคนเลยนะคะทุกๆคนที่คิดดีกับใหม่ทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับแบบ เออมันเรามาอยู่จุดๆนี้ได้ก็เพราะเพราะทุกคนอยากขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่ ไม่ได้คิดว่าเขาจะตั้งใจมา discredit ในช่วงที่เรากำลังมีดราม่า
ใหม่ใหม่ขอเปลี่ยนความคิดแบบนั้นน่ะเป็นคำว่าขอบคุณแล้วกัน
อืม
อืมขอบคุณที่แบบมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วมันแบบ แล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราอะทุกๆคนแฟนคลับด้วยค่ะ
ทำให้น้องใหม่เนี่ย
ไม่ติดใจเลยค่ะไม่ติดใจอะไรเลยค่ะเพราะว่า ก็อยู่กับปัจจุบันค่ะ
ถือว่าคนคนนี้ก็เป็นผู้มีพระคุณของเราคนหนึ่ง
เออ
ไหม
ถือว่าแฟนคลับทุกคนเป็นผู้มีพระคุณของเราทุกคนค่ะ
เออ เออ เรามีทุกวันนี้ได้ เพราะว่าแรงสนับสนุนจากแฟนคลับด้วย
ด้วยค่ะแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่ใจดีที่แบบเป็นแบบว่าดูแลใหม่แล้วก็น่ารักกับใหม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเค ค่ะ